คลิปในวันนี้นะผมนะ ผมจะมาแกล้งน้องไอริสเมเปิลหรือว่าน้องสาวของผมนะผมนะ วันนี้ผมจะมาแปลงร่างเป็นผีหัวกระทงนะครับ คือมันจะเป็นผีแต่ว่าหัวมันจะเป็นกระทงนะผมนะ ในคลิปนี้ผมเกรียนน้องโคตรเกรียนทุกคนนะ จะเป็นยังไงไปดูคลิปกันเลยดีกว่านะผมนะ อย่าพูดพร่ำทำเพลง ถ้าทุกคนไม่กดไลค์คลิปนี้หมาตัวนี้จะตายนะครับผม
お楽しみはこれからだ。
ขอบคุณทุกคนมากครับตอนนี้หมาตัวนี้ก็
俺だけの時間だぜ。
ไม่
โอเคก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Minecraft นั่นเองนะทุกคนวันนี้เราก็มาเที่ยวกันนะงานลอยกระทงวันนี้ก็
คลิปนี้ผมอาจจะแบบมีเสียงคัดจมูกนะครับเพราะว่าผมเป็นหวัดนะทุกคนนะผมเป็นภูมิแพ้ทุกคนพอดีอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับช่วงนี้สุราษฎร์ธานี
เหมือน เราเนี่ยไปเจอท ริปหนึ่งนะคะเป็นทริปลอยกระทงนะเป็นเขาจัดขึ้นเป็นแบบว่าเราสามารถมาแบบว่าติดเกาะแบบสมจริงได้ด้วยทุกคนและแบบเหมือนตอนกลางคืนอ่ะ
นี่วันนี้เราไม่มาแกล้งหวานนะเรามาแกล้งแคทเตอร์ไอผมนะ
มันจะมีเหมือนแบบว่า เซอร์ไพรส์เราเนาะเกี่ยวกับกระทงอะไรแบบนี้
ฮึบ แอบก่อน
อันนี้นี่ก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นยังไงนะก่อนอื่นเราหาของกินก่อนดีกว่าตอนนี้เริ่มหิวแล้วแต่ก็ไม่รู้ว่าเกาะนี้จะมีอะไรให้เรากินหรือเปล่าอะดิเขาจะเตรียมอะไรมาให้เรากินไหมเนี่ย
อุ้ยมีเบอร์รี่ด้วยครับเกะก่อนนี้
เอ้ยเฮ้ยเหมือนมีเบอร์รี่อยู่
เดี๋ยวผมขอล่องหนก่อนละกันนะครับอาจจะพูดได้ไม่เยอะผมเพราะว่าผมเป็นหวัดนะครับโอ้โหคือแน่นจมูกมากตอนนี้ทุกคน
เราเก็บไปกินก่อนอุ้ยต้องค่อยๆเก็บนะทุกคนเบอร์รี่มันอันตรายมาก เก็บไม่ดีนะ
นะฝนตกอึ่งอ่างก็ร้อง
โดน ตายก่อนโอ๊ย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 
เสียงดังมากทุกคนอึ่งอ่างแบบร้องแบบอืออืออะ
โอ๊ยเจ็บเจ็บ โอเคโอเคโอ้โห
โอ้ยเก็บเบอร์รี่อยู่
เก็บยากเก็บเย็นจริง
ในคลิปนี้ผมก็มาแกล้งแล้วก็มาผสมช่วยนะครับ
กินง่ำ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 อ่ะก่อนอื่นนะทุกคนโปรเจกต์วันนี้เราก็คือ
ผมอยาก เล่นมุกเดิมอะ คือการอุ้มนก
หาของกินสร้างบ้านนะจังหวะนี้เราก็ต้องมารอกันว่าตอนกลางคืนมันจะมีกระทงอะไรให้เราลอยไหมนะเราต้องทำของไว้เผื่อแบบทำกระทงไหม
ลอย
ไม่แน่เนี่ยมาตัดไม้กันดีกว่า เอ้ยตรงนี้มันคืออะไรอะแอปเปิลเนาะ อ๋ออะโวคาโดมันคือต้นอะโวคาโด อ่ะโอเคอย่างน้อยเราก็
นกกินอะโวคาโดนกกินอะโวคาโด
มีอะไรกินแล้วนะวันนี้ เป็นต้นอะโวคาโด เฮ้ยอะไรอะนกอะไรอะทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงนะมันจะแปลกๆแล้วไอ้นกเดี๋ยวนกมันก็อยู่แถวนกไม่ใช่หรอมันไม่อยู่อะไรแถวนี้
นกก็อยู่แถวนกคืออะไรอ่ะเฮ้ยนี่คือใครเอ่ย
แป๊บนึงนะทุกคนนะ ตัดไม้กันก่อน มาทุกคนเรามาตัดไม้สร้างบ้านกันดีกว่าเมื่อกี้ไอ้เจ้านกตัวแปลกๆคือเอ้ยยังอยู่ว่ะ
สามารถ เก็บผลไม้ได้ไหมเนี่ย
เอะ หวัดดีเฮ้ย ทำไมอยู่ดีๆมันอุ้ยมันบินไปแล้วทุกคนมันบินไปไหนอะ เฮ้ยไอ้นกตัวนี้โอ้โหบินสูงมากเอ๊แต่ว่าแถวนี้นกพวกนี้มันไม่บินนี่นะมันจะอยู่บนบกเฮ้ยมันทำอะไรอ่ะนกตัวนี้แปลกๆช่างมันเถอะทุกคนเราหาอะไรกินดีกว่าจังหวะนี้
มีแบบว่ากาปีกอ่ะ ทุกคนเคยเห็นนกมีเก้ากองไฟไหม
เดี๋ยว กองไฟเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนกย่างโอ๊ยโอ๊ยจะช่วยมันยังไงอ่ะทุบออกเหรอทุบไฟออกทุบไฟออกทุบไฟออกโอ๊ย ฆ่าตัวตายแบบนี้ไม่ได้นะโอ้โหเราต้องช่วยน้องนกเดี๋ยวเราทำขวานก่อนดีกว่าเผื่อเหตุการณ์ฉุกเฉินทุกคน
ผมว่าต้องแปลงร่างเป็นตัวที่มันใหญ่กว่านี้ทุกคน
แล้วทำไมน้องนกมัน อยู่ดีๆมันมีกองไฟโผล่ขึ้นมาแล้วมันจะฆ่าตัวตายเนี่ยมันแปลกๆก็ช่างมันแล้วกันนะทุกคน
ผมเห็นเป้าหมายของเราแล้วทุกคนมันจะเป็นวาฬนะครับ วาฬสีน้ำเงินสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ
อาจจะมีนกอะไรแปลกๆแถวนี้ช่างมันเถอะ
มานี่เดี๋ยวนี้เลย
เราไปตัดไม้ดีกว่า ต้องจับตาดูนกตัวนั้นไว้ดีๆนะเผื่อมันเกิดมีอะไรขึ้นมา
เฮ้ย เฮ้ย บินไม่ได้เฮ้ยผมบินไม่ได้ทุกคนเดี๋ยวทีพีหาดีกว่า
โอเค
มือโอ้ยมัน spin spin spin
ขุดหินกันก่อนดีกว่า pickaxe เราต้องมีเตาโอ๊ยเราต้องมีเตาเผาไว้นะเผื่อตอนกลางคืนอะไรเงี้ยอากาศแบบเอ้ยเฮ้ยไอ้เดี๋ยว
เฮ้ยไม่เห็นเหรอ
ทุกคนมันปลาวาฬเดี๋ยว นะทำไมปลาวาฬบินได้อย่างเงี้ย
ทุกคนดูตีลังกา
เฮ้ยมันร้องด้วย
ตีลังกาตีลังกาตีลังกา
เฮ้ย เดี๋ยวปลาวาฬมันควรอยู่ในน้ำไม่ใช่เหรอแล้วทำไมมันมาอย่างนี้เนี่ยโอ้โหคนกำลังจะไปขุดเหมืองขุดถ้ำเลยอุ้ยเอ้าทำไมมันตัวใหญ่ขึ้นหรือเปล่าอ่ะเฮ้ยเจ้าวาฬสวัสดีอ่ะ ฮะ อยู่ดีก็กลายเป็นตัวเล็กอะไรวะเนี่ยทุกคน เดี๋ยวมันชักจะแปลกๆแล้ว
สปินนิ่งไรเรา
อันนี้คือเซอร์ไพรส์ที่เขาเตรียมไว้หรือเปล่าอาจจะใช่นะเพราะว่ามันไม่น่ามีอะไรแปลกๆนะน่าจะเป็นแบบเซอร์ไพรส์ที่เขาเตรียมมาให้อะทุกคนอย่างว่าเนาะทริปนี้นี่พี่ก็จ่ายมาแพงเหมือนกันนะทุกคนเหมือนแบบมันเป็นแบบการอยู่เกาะที่สุดจะสมจริงแต่ก็ไม่คิดว่าจะสมจริงขนาดนี้แต่มันดูไม่ค่อยจะฮะ
เฮ้ยมาให้อุ้มเลยดิ มาให้อุ้ม นี่ อุ้ย ขอแปลร่างกลับเป็นตัวเดิมกัน
เดี๋ยว มันจะให้เราไปไหนอะ
เดี๋ยวผมจะทิ้งตัวเรามาทุกคนดูนะ
คือมันบินขึ้นไปบนนั้นแล้วเราจะบินตามมันไปยังไงอะเฮ้ยอะไรอะ
ดูนะดูนะดูนะ วื้อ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 
เหมือนมันเล่นน้ำด้วยอะมันทำไมมันกระโดดสูงจังอันนั้นมันกระโดดหรือมันบินเนี่ยเอางี้ดีกว่า
มันน่าจะบินนะครับ
เหมือน มันจะบินยังไงก็ไม่รู้
เดี๋ยวผมจะแปลงร่างเป็น
อ่ะตัดหินไอ้ตัดหินขุดหินกันก่อน
ตอนนี้มีเสียงอ่านนะครับโอ้โหเสียงดังมากเดี๋ยวผมจะแปลงร่างต้นกล้วยดีกว่า
ทำเตาเผาแล้วก็ไปทำขวานหิน
เนี่ยแปลงร่างเป็นต้นกล้วยนะครับ
เราจะได้มีอะไรมากยิ่งขึ้นจะได้สร้างบ้านตอนกลางคืนจะได้รอมามีกระทงนะ
นี่แปลงร่างเป็นต้นกล้วยนะครับต้นกล้วย
เอ๊ะเดี๋ยวโอเคเราได้หินมาประมาณนึงแล้วทุกคนเดี๋ยวเรากลับไปที่โต๊ะคราฟข้างบนดีกว่าเนาะ
นี่แปลงร่างเป็นต้นกล้วยวะจะเห็นหรือเปล่า
เล่นน้ำกันหน่อยอยู่เกาะต้องเล่นน้ำนิดนึงไหนโอ๊ะทุบเบอร์รี่ออกก่อน
อุ้ยเราต้องอยู่นิ่งๆนะครับ
ฮะเดี๋ยวทุกคนเมื่อกี้มันไม่มีต้นกล้วยไม่ใช่เหรอแล้วทำไมตอนนี้มันมีต้นกล้วยอ่ะเดี๋ยวนะเฮ้ยฮัลโหลเฮ้ยเราสามารถ ทุบต้นกล้วยเพื่อกินได้ปะอ๋อทุบไม่ได้โอ๊ยเอ้า
เราด้วยทุบกลับ
เอ๊ะทำไมมันตีเราด้วยอ่ะนายตีเราหรือเปล่า ก็ไม่น่าใช่นะมันอยู่คนละที่กันเอ๊ะแล้วทำไมมันไอ้นี่ได้ล่ะเนี่ย หรือว่าเราต้องใช้ อีต้อไปตีมันเฮ้ย ไม่อ่ะทุกคนมันโอ๊ย แถมยังตีเราด้วยเดี๋ยวนะแต่จะว่าไปวันลอยกระทงเหรอ อันนี้มันก็เกี่ยวอยู่นะใบกล้วยก็ทำเป็นกระทงถูกไหมหรือว่ามันต้องกะ อ๋อนี่ไงกระทงทุกคนนี่ไงตอนแรกเราว่าจะตัดเอ๊ะเดี๋ยวนะทำไมมันขยับเดี๋ยวนะมันชักจะเริ่มแปลกๆแล้วหรือว่าอันนี้คือที่เจ้าของงานเตรียมไว้ให้กระทงเดินได้เนี่ยนะเป็นหุ่นยนต์เหรอ อุ้ยกระทงน้อยไปไหนอะเดี๋ยวไปไหนอะ เฮ้ยนายมานี่ก่อน ฮัลโหล อ้าวดูเหมือนจะไปไกลแล้วอ่ะทุกคน
หนุ่มมาท่านผีกระทงกันดีกว่าทุกคนนี่ผมก็เปลี่ยนชื่อผีกระทงแล้วนะครับ
ทำไงดีเนี่ย โอ้เดี๋ยวเฮ้ยทำไมมันกลายร่างอ่ะเดี๋ยวทุกคนขึ้นน้ำก่อนขึ้นน้ำก่อนเดี๋ยวนะเอ้ยมันเป็นผีมันเป็นผีทุกคนเดี๋ยวทำดาบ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 เร็วดาบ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 เฮ้ยดาบแบบเฮ้ยฮะ เดี๋ยวนะไปไหนแล้ววะ มันไปไหนแล้ววะทุกคนเห็นปะเฮ้ยยังไม่ได้ทำสร้างบ้านเลยยังไม่ได้ทำกระทงเลยอะเดี๋ยวนะมันไปไหนอะฮัลโหลกระทงตัวนั้นมันเป็นผีไม่ใช่หรอมันหายไปไหนแล้ววะ
ฉันอยู่นี่ยังไงล่ะ
เอ๊ะแต่มันเหมือนสัตว์ประหลาดมากกว่าหรือมันเป็นหุ่นยนต์
ไม่เห็นเหรอไม่เห็นเหรอ
เอ้ยนี่ไงกระทงเอ้าหายไปแล้ว อะไรอะ
ผมว่าต้องมีงงนะครับทุกคน
เฮ้ยทุกคนน่ากลัวแล้วอะ
ผมว่าต้องมีงงนะครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราตัดไม้เพิ่มนะแล้วก็มาทำบ้านหลังเล็กๆทำประตูไว้มันน่าจะเข้ามาไม่ได้อะ เดี๋ยวเราลองไปตัดไม้ดีกว่านะทุกคน
ทำบ้านหลังเล็กๆด้วยผมไปทำเป็นโดรนดีกว่าทุกคนโดรน
ถ้าเกิดว่าเราทำบ้านหลังเล็กๆแล้วเนี่ยเราก็กันเจ้ากระทงไว้ไม่ให้มันเข้ามา
ว
เอ๊แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้มาแบบไม่ได้มาร้ายก็ได้นะทุกคน
ี เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปเขานะครับถ่ายรูปอายนะครับผมจะถ่ายรูปอาย
ทุกคนว่าไหม มันอาจจะเป็นแบบหุ่นยนต์ที่จิตใจดีหรือเปล่าไม่น่ามีผีนะอะเดี๋ยวๆๆๆเฮ้ยมันคือโดรนอะไรอะเอ๊ะหรือว่ามันถ่ายแล้วด้วยชีสชีสเฮ้ยเฮ้ยมีรูปให้ดูด้วยทุกคน <laughs> นี่ถ่ายรูปให้ดูด้วยขอบคุณนะ
ขอบคุณนะ
อุ๊ย เดี๋ยวๆๆโอ๊ยๆๆมันคืออะไรอะมันเครื่องอะไรผิดพลาดหรือเปล่าไฟฟ้าช็อตอะไรแบบเนี้ยโอ้โฮเจ็บเลยทุกคนไม่เป็นไรนิดหน่อยอ๋อคิดว่าเป็นบริการจากทางเกาะเสียอีกที่ว่าส่งมาถ่ายรูปแล้วเผื่อจะได้ออกไปจากเกาะอะไรอย่างเงี้ยทุกคนจบทริปท่องเที่ยวเราจะได้แบบว่า
ฉันคือโดนจับผิดภาพ ฉันคือโดนจับผิดภาพ นี่ผมจะเป็น stalker ครับ
อะสงสัยจะมาถ่ายรูปจริงๆแฮะไหนดูซิเผื่อจบทริปท่องเที่ยวแล้วเราจะได้ไปอวดเพื่อนๆไงเฮ้ยดูดิเรากำลังตัดไม้อยู่รูปนี่เป็นธรรมชาติมากเลยนะเขาก็ใส่ใจเหมือนกันนะเนี่ยเจ้าของเกาะมีใส่ใจให้เราแบบถ่ายรูปไปอวดเพื่อนด้วยโอเคใกล้มืดแล้วทุกคนเรา
ถ่ายรูปไปอวดเพื่อนอะไรวะ
มีไม้เพียงพอแล้วเดี๋ยวเราไปสร้างบ้านตรงนู้นกันดีกว่าใกล้ๆเนาะ
ฉันมา แกล้งเว้ยไม่ใช่ถ่ายรูปมาอวดเพื่อน
เขาจะถ่ายรูปบ้านให้เราไหมนะงั้นเราสร้างบ้านแบบเล็กๆแล้วกันทุกคนเล็กๆพอให้เราอยู่แบบคนเดียวได้อะเนาะ
ไม่ถ่ายละ เกาะนี้มีหนู
กว้างๆหน่อยก็ดี
เกาะนี้มีหนู
รู้สึกจะแคบไปเอ๊ะ
ไหนหนู
มันแคบไปไหมเนี่ย
อ้าวไปแล้วเป็นหนูไม่ได้
โอเคแหละทุกคนน่าจะไม่แคบมากน่าจะเพิ่มตรงนี้อีกหน่อยนะ
อ๋อนี่ไงหนูจี๊ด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 
เอาแบบเป็นซุ้มพอเราเป็นซุ้มพอทุกคนไม่ต้องเป็นถึงขนาดบ้านหรอก
จี๊ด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  จี๊ดจี๊ดจี๊ด
น่าจะเป็นแค่ซุ้มเนาะ
จี๊ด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 
เอ๊ะเดี๋ยวนะอะไรอะหนูแฮมสเตอร์เหรอ
หนู
เฮ้ยทำไมทางเกาะเขาใส่ใจขนาดนี้อะหรือว่ามันจะเป็นสัตว์บนเกาะไม่แน่ใจเหมือนกันทุกคนรีบสร้างดีกว่า
หนูแฮมสเตอร์ ทางเกาะใส่ใจก็มา
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าตอนกลางคืนอย่างเงี้ยทุกคนมันมีอะไรขึ้นมา
ผมต้องมาล่ามันตัวอะไรน่ากลัวน่ากลัวแล้ว
หรือเราจะโอ้ตายแล้วสัตว์ป่าที่นี่ก็ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่าแต่เราคาดว่าไม่น่าจะมีนะเราทำเป็นแคมป์แล้วกัน อะไรอะอุ๊ยอุ๊ยตัวอะไรอะ ทุกคนมันเหมือนอุ๊ยอุ๊ยมันน่ากลัวอะทุกคนหน้าตามันน่ากลัวเดี๋ยวๆๆเอาดาบมาก่อนดาบอยู่ไหนอุ๊ยเสียงมันน่ากลัวทุกคนเหมือนเอเลี่ยนเลยเดี๋ยวๆๆเจ้าของเกาะเล่นอะไรอีกเนี่ยอุ๊ยมันร้องด้วยเดี๋ยวๆๆเจ้าของเกาะเซอร์ไพรส์อะไรอีกเนี่ยอุ๊ยออกไปออกไปนะอุ๊ย ฮะ อะพอเราตีแล้วมันก็หายไป
ตกลงเราแกล้งเป็นผีกระทงจริงไหมเนี่ย
คิดถูกคิดผิดเนี่ยมาเที่ยวเกาะนี้โอ้ยแทนที่จะไปลอยกระทงกับป๊ากับม้า
เป็น เดี๋ยวเราต้องแกล้งเป็นผีกระทงนะครับเพื่อ แบบว่าคอนเซปต์กระทง้
ตายแล วไม่นะทุกคน
ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ
เราคิดผิดแน่เลยอะน่าจะไปลอยกระทงกับป๊ากับม้าลุงนี้ซะดีกว่ามาไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวเราปักแสงสว่างหน่อยก็แล้วกันนะเพื่อจะได้ตอนกลางคืนอาจจะได้มองเห็นเนาะ
ฟ้ากลับมา
โอเคเอ๊ะ เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้มันไม่มีไม่ใช่หรอมันมาไงเนี่ยหรือว่ามันถึงเวลาลอยกระทงแล้วเราควรจะไปลอยกระทง
<laughs>
<gasps> ทุกคนเดี๋ยวอันนี้ว่ามันไม่ใช่แล้วไม่น่าจะใช่เซอร์ไพรส์จากเจ้าของเกาะแล้วอะทุกคนว่ามันแปลกๆไหมทุกคนคิดเหมือนพี่ไหมว่ามันไม่ใช่เซอร์ไพรส์จากเจ้าของเกาะแล้วทุกคนเดี๋ยวใช่หรอ นาย สวัสดี สวัสดีนายพูดได้ไหม นายหิวไหม
พูดไม่ได้
กินเบอร์รี่ฮะพูดไม่ได้แล้ว แล้วนายหิวไหมกินเบอร์รี่ไหมแล้วอันนี้นายมาจากใครหิวนี่เอาเบอร์รี่เอาเบอร์รี่ไปหมดเลยเบอร์รี่อยากกินไม่อ่ะนายกินเบอร์รี่ดีกว่าเนี่ยมันอร่อยนะหวานด้วยโอเคไหมเนี่ยมันอร่อยนะนายคงไม่ต้องอยากกินคนซะขนาดนั้นหรอกเนาะฉันคิดว่าเรา
<laughs> หิว อยากกินคน <laughs> ฉันต้องการ
ไม่ควรอยู่ด้วยกันสักเท่าไหร่เอาเป็นว่า
ชีวิตเธอ
หลบกันดีกว่าทุกคนเขาก็น่าจะฉันต้องการเดี๋ยวนะทุกคนมันแปลกๆแล้วนะเนี่ย
<laughs>
ทุกคนเดี๋ยว ทุกคนพี่ว่าเราเริ่มชักจะไม่ปลอดภัยแล้วทุกคนทำไงดี
ตอนนี้อายกำลังกลัวมากๆเรากลัวไปล่าเป็นตัวอื่นนะครับ
ทำไงดีเนี่ยทำไงดีเนี่ย ทำไงดีทุกคนเราจะต้องหาทางนะทุกคนถ้าเราสามารถคาบเรือออกไปจากเกาะได้ไหมอะ
เฮ้ย
เราจะหนีจากมันรอดไหมเนี่ย
มีแผนการ หนีนะครับ
มันไปไหนแล้วอะนี่นายเฮ้ยทุกคนเหมือนจะไม่ได้ต้องการจะกินเรานะเหมือนจะเป็นเจตนาดีแต่ไหนๆก็ไหนๆแหละลองตามไปดีกว่าอ้าวไปไหนแล้วล่ะเฮ้ยโอ๊ยทุกคนโอ๊ยเฮ้ยไหนก็ซอมบี้ไหนก็ผีกระทงอะไรวะเนี่ย
นั่นมันเหยื่อของข้าห้ามห้ามนั่นมันเหยื่อของข้า
ทุกคน
นี่ตามฉันมาสิ
มันไม่ได้จะจัดการเราเองเมื่อกี้มันให้ผีซอมบี้มาจัดการเราเดี๋ยวนะนี่นายมาคุยกันดีๆก็ได้นี่ไม่เห็นจะต้องโอ๊ยโอ๊ยทุกคน
กูจะดีมากเลยกูจะดีมากเลยกูจะดีมากเลยไม่คุยเว้ย
โอ๊ย เดี๋ยวนาย ใจเย็นกันก่อน ค่อยคุยกันก่อนค่อยๆคุยกัน
จมน้ำก็มา จมน้ำก็มา
หนีหนีหนีแล้วหนีเร็วหนีเร็วหนีเร็ว
อุ้ยกลายเป็นคน
ไป วางเรือทุกคน
เอ้ยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวทุกคน เราไปพักที่เกาะนู้นกันก่อนไหมข้างหน้ายังมีเกาะเดี๋ยวรีบไปส่วนบ้านนั้นของเราไว้ก่อนแล้วกันนะโอ้ย
ว่ายน้ำตามไป
ฉันจะไม่ปลอดภัยแล้ว
ผมจะว่ายน้ำตามไปนะทุกคน
โอ้ยตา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 ยไปเร็วรีบมาเร็วรีบมาเร็วตรงนี้ก็มีซอมบี้โอ้ยหลบก่อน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 
ว่ายน้ำตามไปนะครับว่ายน้ำตามไป
โอเค เฮ้ยชึบ เออเอาออกสิ โอเค เฮ้ยเดี๋ยวมันตามมาได้ไงอะเดี๋ยวโอ้ไม่นะทุกคนตายแล้ว
ว่าฉันคือผีกระทงยังไงล่ะ
ทุกคนมันว่ายน้ำเก่งมากซึ่งเราต้องรีบขึ้นไปทุกคนมันตามมาแล้ว
เงี้ยวปรับ
ข้างบนก็มีซอมบี้ทำไงดี
ซอมบี้หายก่อน
ทุกคนมันขึ้นมาแล้วเดี๋ยวนี่นายคุยกันดีๆก่อนได้ไหมโอเคนะนายคุยกับฉันก่อนนี่นายยันนายอย่าเพิ่งทำร้ายฉันไม่ได้มีอาวุธจริงๆฉันเป็นคนดีนะฉันแค่มาเที่ยวเกาะนี้เท่านั้นโอเคไหมเข้าใจไหมแล้วฉันก็ไม่มีอาวุธด้วยนี่ฉันเป็นคนดีนี่มีรูปถ่ายฉันด้วยเห็นไหมแล้วก็มีอะโวคาโดให้นายกินด้วยฉันชอบผู้หญิงไม่ฉันไม่ได้เป็นผู้หญิงฉันแค่แต่งตัวเหมือนผู้หญิงเท่านั้นเองเอาจริงๆฉันเป็นผู้ชายน่ะเป็นผู้ชายนะเชื่อไหมเป็นผู้ชายฉันแค่แต่งตัวเป็นผู้หญิงนะนายก็
ฮึบ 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 ฉันชอบ
นาย ไม่ต้องมองกัน อะไรอะ เฮ้ยอุ้ย
อุ้ยปิดก่อนปิดก่อนอย่ามาทำลายจังหวะของฉัน
เดี๋ ยว เดี๋ยวนะ นายปกป้องฉันหน่อยได้ไหมนายไปนู่นน่ะซอมบี้อ่ะ ช่วยฆ่าให้ทีดิ นะ
กินไก่
ฆ่าให้หน่อย ได้ไหมฮัลโหลหรือว่าทุกคนโอกาสนี้แหละตอนที่มันกำลังเผลอเราจะไปฆ่ามันนะทุกคนผีกระทงตัวนี้บอกเลย ยังไงมันก็ไม่ลามือจากเรา <laughs> เรารอมันเผลอก่อนนะทุกคนเราจะไปฆ่ามันกัน
เอ้ยเป็นการไลฟ์
อยู่ไหนแล้ววะ เฮ้ย ทุกคนไปไหนแล้ววะ
โดดอยู่เนี่ยไม่เห็นเหรอ
เดี๋ยวทำไมหายไปไวขนาดนี้หรือว่าลงน้ำไปแล้วเฮ้ยอยู่นั่นไง เฮ้ยมันฆ่าซอมบี้ให้เราไปแล้วทุกคนว่าเขาจะเป็นคนดีจริงๆนะแต่เมื่อกี้ยังทำร้ายเราอยู่เลยเฮ้ย โอ๊ยทำไมซอมบี้มาอยู่ตรงนี้อ่ะนี่นายเอ้ย นายมาอ๋อเข้าใกล้มันไม่ได้เลยทุกคนนี่แน่อุ้ยมันไม่ตายอ่ะ ทำไงอ่ะ
จะทำ
อุ้ย
อะไรฉัน
จะทำอะไรฉันเปล่านะฉันไม่ได้ ฉันแค่จะตีซอมบี้เฉยๆแต่ว่านายดันมาอยู่ข้างหลังเองอ่ะทุกคนเอาแย่แล้วพี่แย่แล้วทุกคนเขาจะจับได้หรือเปล่าเนี่ย อุ้ยเขาทุบหญ้าไล่มาแล้ว กินก่อนอุ้ยนายอย่าเพิ่งทำอะไรฉันเลยนายอย่าเพิ่งทำอะไรฉันไม่นะอย่าทุกคนเอาแล้วทุกคนพี่ไม่มีทางรอดแน่ๆเอาเป็นว่ายังไงก็ต้อง <sighs> เอาเป็นว่าว่ายน้ำหนีแล้วกัน ว่ายตามมาหรือเปล่ายังไม่ว่ายตามมา
โอ้โอ้น่าสงสารน่าสงสารโอเคทุกคนนะ
ทุกคน พี่ว่าเราคงต้องว่ายน้ำไปจะรอดไหมนะ
ก็สำหรับคลิปนี้ผมนะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนทุกคนนะถ้าอยากให้แกล้งอายอีกก็ขอคลิปนี้คนละหมื่นขอ10,000ไลค์นะทุกคนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน
เฮ้ย แต่ตรงนั้นมีปราสาทนี่
see you again บ๊ายบาย